I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ชาวรถบัสและรถบรรทุกทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูนะครับคันนี้นะครับ เครื่อง Benz ช่วงล่าง Benz นะครับ บัสทรง เขาเรียกตู้รถไฟเหรอครับ ทะเบียน 30 ครับคันนี้ เบาะ32ครับ ทรงตู้แบบโบราณครับ พื้นเรียบนะครับ พื้นไม้นะครับแต่เป็นพื้นเรียบนะครับผม อันนี้เหมาะจริงครับเหมาะที่ไปทำร้านกาแฟนะฮะ ทำร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้ได้เลยพื้นไม้สวยๆเลยครับ เครื่อง Benz นะคันนี้ โอ้ เครื่อง Benz เกียร์ Benz ครับ ช่วงล่าง Benz นะครับ น็อต10 รู นะฮะ ยาง1,100ครับ แม็กซิสเรเดียนครับ ชุดยางยังใหม่ๆนะพี่น้องครับ ยางเรเดียนนะฮะ รถคันนี้จอดนานนะครับ จอดนาน ส่งตู้สวยนะครับ ส่งตู้รถไฟนะครับ ไปทำร้านกาแฟนี่ สุดยอดเลยครับ ถือว่าโอเคครับรถ30นะครับ อันนี้ ช่วงล่าง Benz นะครับ คัสซียังพอได้ครับ คัสซียังโอเคครับผม คัสซีใหญ่นะครับ คัสซีโอเคเลยครับพี่น้อง อันนี้คัสซีสวยเลยครับ คัสซีสวยแล้วคันนี้คัสซีใหญ่นะครับ เปิดราคา นะครับ130,000 บาทครับ ยกคันเลยครับเครื่อง Benz ช่วงล่าง Benz นะครับน็อต10 รูนะฮะ คัสซีใหญ่คัสซีสวยครับคันนี้ เปิดราคาที่130,000 บาทนะครับ อันนี้ชุดหูลากนะฮะ เขาทำชุดหูลากมาให้ด้วยดีครับคันนี้ ครับ สวยครับสวยสวยสวย สังกัดปูพ่อปู่บริการนะ พ่อปู่บริการนะครับ แต่ภายในนี่ก็ ถ้าทำร้านกาแฟหรือร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องซีเรียสนะครับเรารื้อออกหมดครับ เอาไปจัด โชว์จัดรายได้ครับ ถ้าแยกตู้ก็เหมือนเดิมครับราคาเริ่มต้นที่50,000 บาทครับ เฉพาะตู้นะครับ ถ้าใครสนใจคัสซีก็มาสอบถามได้ครับหรือเฉพาะเครื่องก็สอบถามราคาได้ครับ แต่ผมชอบนะตู้ทรงนี้มันคลาสสิกเนาะ พี่น้องคิดเหมือนผมไหม ผมว่ามันคลาสสิกนะ มันเหมือนรถ ทรงรถอเมริกาแหละครับ ถ้าติดฟิล์มดำ เข้าไปทั้งคันอ่ะใช่เลยนะ มันเหมือนรถที่เขาวิ่งข้ามรัฐอะครับ ผมว่ามันคลาสสิกดีนะทรงนี้ ชอบ ทรงสวยดี ตู้เป็นตู้เหล็กนะครับ ตู้เหล็ก โครงเหล็กหนาปึกเลยครับตู้ ด้วยความที่ว่าตู้เป็นตู้ทรงเตี้ยนะครับมันก็ ความคงทนหรือความแข็งแรงเนี่ยมันก็จะสูง มีความแข็งแรงสูงกว่าตู้ที่เป็นตู้สูงนะครับ สวยครับคันนี้ พี่น้องท่านใด สนใจนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ เปิดราคาที่ 130,000 บาทนะครับ ถ้าคลิปเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะรับชม ข่าวสารใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณมากครับพี่น้องครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ